สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สวนน้องโอมนะครับพบพ้อกับ อ้ายนิยมนะครับ คือเก่านะครับ มื้อนี้ครับเรามีโอกาส ได้มาวางระบบ น้ำหยดนะครับสำหรับอ้อยขอนแก่นสามนะครับ อันนี้น้อง น้องน้ำ ได้รับการสนับสนุนจาก โรงน้ำตาลนะครับเนาะ โรงน้ำตาลเพิ่นขุดประมาณ หลายสิบปีแล้วครับ สานี่ประมาณสามหมื่นกว่าบาทนะลึก ความลึกนะครับประมาณเดี๋ยวนี้ประมาณ ประมาณคอนะครับพี่น้อง สระนี่ลูกหลานท่านไหนที่พลาดโอกาสว่างปีใหม่นะครับ สงกรานต์นะครับพี่น้องเขาตั้งเป้าว่าเขาจะสูบน้ำใส่อ้อยนะครับ สงกรานต์ ลูกหลานท่านไหนมาบ้านครับอาจจะถ่ายคลิป วิดีโอครับสาบักใหญ่นึงครับพี่น้องคนนั้นมันหกขนาดเลย เอาไม้เอาหยังลงไว้เพราะว่ากันคนมา ลักนะครับ ตอนนี้เขากำลัง สูบน้ำนะครับพี่น้องนี่ สูบน้ำเขาวางระบบน้ำหยดนะครับเครื่อง Honda สามนิ้วนะครับสาม สามนิ้ว Honda จี เอ็กซ์ นะครับ Honda จี เอ็กซ์ ขนาดสามนิ้วครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนำปลายสายให้เบิ้ง สูบน้ำใส่อ้อยนะครับเขาตั้งเป้าว่า เมษาเขาสิ กินปลาน้องนี่นะครับหลังจากเมษาเขาก็ ทำการ เก็บ กู้ สายน้ำหยดนะครับพี่น้อง พูดนะ งูไปเบิดมันยาวข้างหลายห้าสิบเมตร ครับพี่น้อง เขาไม่ได้ใส่ตัวกล่องนะครับเพราะว่าน้ำมันลึก นี่ครับสายน้ำหยดวางเป็นเมนนะครับพี่น้องนี่ สายเมนขนาด ทอนะครับ สองจุดห้า นิ้ว ครับ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับน้ำมันหยด หยดป๊อกป๊อกเลยครับพี่น้องเนี่ยพูดนะ บ่ขึ้นก็ให้มันหูไปครับอ้อย ยกเว้นอ้อยตาบอดครับมันจังสิบ่ขึ้นนี่ครับความซุ่ม เพิ่งสูบได้ประมาณ ยังขั้นถึงยังขั้นถึงสิบนาทีเนาะครับพี่น้อง เออบางอันก็แตกก็บ่เป็นหยังครับ ชำรุดเนี่ย เพราะเขาใส่มา สองปีแล้วครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งโพนนะพี่น้องมานี่ โพนนี่บ่เคยได้ผลจักเถื่อ ปีนี้เขาก็เลยวางน้ำหยดครับพี่น้อง นี่อันนี้โพนนะพี่น้องนี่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  ถ้ามันขึ้นนี่ก็เอ้ยสาธุเลยครับพูดนะ แกนขอกหมอกพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังได เบิ่งเตะดินพูดนะ ไงทวนทวนบ่มีความซุ่มจักเม็ด ปีนี้โทษทีครับนี่ มันได้ใส่ วางน้ำหยดครับนี่ หน่อยป๊อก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 ถ้ามันบ่ขึ้นเขาก็จะตัดพันธุ์อ้อยมาเสริมใหม่นะครับเนาะ เอาคาดหวังมาปีถัดไปหรือปีต่อต่อไปนะครับ อ้อยเขาก็จะหนาแน่นขึ้นนี่ครับพี่น้อง ท้ายตัด แสงแดดนะครับก็จะเห็นน้ำหยด เห็นไหมครับพี่น้องนี่โอ้ สูบก็ได้ถึงหานาทีอยู่ครับ สูบมือละ ยี่สิบนาทีก็เหลือเฟือเลยครับ ซุ่มไปเบิดแล้วครับ เฮ็ดง่ายนะครับพี่น้องง่ายแต่ว่า เสียอย่างเดียวแต่ตอนรื้อครับมันขี้คร้านรื้อ ตอนวางบ่เท่าใดครับตอนวางนี่ง่าย เนี่ย เดี๋ยวมีอีกแปลงหนึ่งนะครับสามไร่ เสร็จแปลงนี้แล้วเราสิลงไปวางน้ำหยดอีกแปลงหนึ่งนะครับ อันนี้ แปลงนี้สองไร่ครึ่งครับอ้อยขอนแก่นสามนะครับ ท่อเมนนะครับพี่น้อง ท่อเมนสองเมตร โอ้ ท่อเมนสองนิ้วครึ่งครับสองนิ้วครึ่ง เขาก็สิมีชุดวาล์วนะครับนี่วาล์วปิดเปิด นี่วาล์วปิดเปิดน้ำ พุ่นครับพี่น้องหน่อยป๊อกป๊อกป๊อกเลย ใครสนใจก็ สอบถามได้เนาะครับเนาะหรือ มีอุปกรณ์ ต่อบ่เป็นก็บอกเนาะครับเนาะเขา บ่แพงครับ เขาสามารถแนะนำได้ พุ่นครับพี่น้อง มีตั้งหลายวาล์ว แปลงนี้ประมาณสิบห้าวาล์วเนาะครับ สิบห้าวาล์วสิบห้าสิบหกวาล์วนะครับ บางวาล์วเขาก็บ่ทันได้ต่อเพราะว่าแถวของของอ้อยเขามันสั่น ว่านี่ connector connector หรือตัวตัวต่อนะครับ ห่อมาหน่อยโพดมื้อนี้ คงสิเป็นมื้ออื่นเนาะครับมื้อถัดไป ช่วงนี้ว่างเว้นงานรถตู้บ่ค่อยหลายครับเราก็เน้นภาคเกษตรนิดนึง ครับ อ้อยน้ำหยดครับ จักหน่อยสงสัยสิมี เจ้าหน้าที่สับโซนครับมาลอยทายอยู่ครับคิดว่า สับโซนเขตส่งเสริมอ้อย สิบทับสองนะครับเนาะ คือเพิ่นบ่มาหรอกวะเพิ่นค้ายากตัดอ้อยช่วงนี้ คุณพี่น้อง เดี๋ยวอีก สามอาทิตย์มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะเฮาสิขึ้น ขึ้นไปฮอดเมษาเนาะครับ ทุกๆสิบห้า หรือยี่สิบมื้อประมาณนี้แหละครับ เนี่ย อ้อยเพิ่งปลูกแล้วประมาณ สามอาทิตย์ครับ หลังจากสามอาทิตย์เขาก็วางน้ำหยด อันนี้ผมไม่ได้ฉีด ไม่ได้ฉีดยาคุมหญ้านะครับเพราะว่าเขามีรถไถ รถไถยี่สิบสี่แรงเดี๋ยวเขาสิเข้ามาตีครับตีร่องกลางนี่ครับพี่น้อง ตีร่องกลางเพื่อไปกบอ้อยนะครับเงาอ้อยก็สิแข็งนะครับ โอกาสล่มก็มีแน่แต่ว่าอาจสิบ่ล่มหลาย นี่ครับ เหมาะเจาะสำหรับโพนพี่น้องพุ่นนะโพนนี่นี่นี่ โอ้ยคันมันขึ้นนี่ คือสิดีครับพี่น้องพุ่นนะเห็นน้ำมาครับย่อยปอกปอกพุ่น พุ่น นี่แหละครับน้ำหยด บ้านเราต้องเริ่มใส่เทคโนโลยีเกษตรเข้ามาซอยเนาะครับเพราะว่า สิอาศัยฟ้าฝนบ่ทันกินเนาะครับพี่น้องเราต้องซอย นี่โพน โพนนะพี่น้องมัน ย่อยปอกปอกเลย ครับสำหรับท่านใดที่เบิ่ง คลิปนี้อยู่เนาะครับก็ขอ ฝากกดติดตามด้วยนะครับทาง YouTube นะครับช่อง niyom หนึ่งหนึ่งศูนย์ Channel นะครับ เฮาสิเฮ็ดสาระมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ก็เบิ่งกันไปนะครับเนาะ บ่พอใจก็กดหนีเลยครับพี่น้อง ลูกหลานท่านใดที่พลาดโอกาส สูบปลาช่วงปีใหม่นะครับเดี๋ยวสงกรานต์นะครับก่อนสงกรานต์ อาจสิวันที่สิบสองหรือสิบสามนะครับเนาะ เฮาสิสูบปลาอีกรอบหนึ่งนะครับบัดนี้สระใหญ่เลยได้อพี่น้องบ่แม่นสระน้อยสระบักใหญ่เลย ขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เลยครับ เดี๋ยวสงกรานต์ ติดตามคลิปดีๆนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้กับผมก็ขอ ให้ท่านที่เบิ่งคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะ ครับสำหรับผมก็สวัสดีครับ